หลังจากการสละสิทธิ์นะครับของไบเดนก็ผลักดันทันทีเจ๊กมลาแฮร์ริสครับ โดยประวัติของเจ๊กมลาแฮร์ริสนะครับเกิด 20 ตุลาคมครับคริสตศักราช 1964 เป็นนักการเมืองเป็นทนายความชาวอเมริกันครับและเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาสตรีผิวสีคนแรกของสหรัฐอเมริกาครับ เธอยังเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียสังกัดพรรคเดโมแครต โดยผลงานนะครับสมัยเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็สนับสนุนเรื่องของการปฏิรูประบบบริการสุขภาพครับแล้วก็ยกเลิกสถานะยาเสพติดของกัญชาในระดับประเทศ โอ้ต้องอยู่พรรคคุณอนุทินนะคะอันนี้ แล้วก็ยังให้การช่วยเหลือนะครับให้กับผู้อพยพที่ไม่มีเอกสารได้รับรองสถานะพลเมืองสหรัฐ แล้วก็มีการห้ามใช้อาวุธสังหารนะต่างๆมีการปฏิวัติการเก็บภาษีอัตราก้าวหน้า ก็ feel นี้แหละเดโมแครตคุณอา ต้องจับตาดูนะครับว่าเธอจะยังไง <laughs> เธอจะยังไงคุณนะเพราะว่าโจไบเดนหลังจากที่ถอนตัวไปแล้วก็ส่งมาเลยนะสาวสวยผิวสีวัย59 ปีดีกรีรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากมลาแฮร์ริสจำชื่อนี้ไว้